สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ในช่วงของพิมช้อปปิ้งพิมรีวิวค่ะ วันนี้นะพิมมีเครื่องดูดฝุ่นมารีวิวให้ดูกันค่ะ มีคนนะคะอยากให้รีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูมากๆเลย หลายคนรู้สึกว่ามันคุ้มนะคะ มันจะคุ้มยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Autobot Air Jet นะคะ เครื่องนี้มีหลายคนเลยนะ แบบทักแชทมาในเพจนะคะ บอกว่าอยากให้พี่มามารีวิวให้ดูหน่อย วันนี้นะคะ ได้เอามารีวิวให้เพื่อนดูแล้วนะคะ พอพิมพ์ลองใช้นะพิมพ์บอกเลยว่าพิมพ์ชอบมากๆเลย อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะบอกว่าเก็บฝุ่นได้เอง แล้วถังจุค่อนข้างใหญ่นะคะ อันดับสองเลย อันนี้คือชอบมากๆ แม่บ้านต้องชอบมากแน่ๆ ก็คือเขามีแท่นสำหรับเก็บหัวดูดต่างๆ ให้ด้วยนะคะนี่นี่คือแท่นเก็บหัวดูดต่างๆ และอันดับต่อมานะที่พิมชอบมากๆเลย อันนี้ยังไม่เคยเจอ เขามีหัวที่สำหรับดูดไปด้วยก็ได้ แล้วก็ถูไปด้วยก็ได้นะคะ คือรับจบในเครื่องนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเครื่องหน้าตาเป็นยังไง ทำงานยังไง แล้วก็ผลงานที่เขาแบบว่าดูดถูของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวพิมเอาเครื่องให้ดูนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นแท่นของเขานะคะ แท่นจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวพิมหมุนให้ดูว่าเครื่องอยู่ตรงไหนนะคะ นี่เครื่องอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือเครื่องนะคะ นี่ก็คือหัวหนึ่งแล้วนะ อันนี้คือด้าม อันนี้คือเครื่องนะคะ ก็คือทุกอย่างแยกส่วนกันได้หมด และเราจะประกอบนะคะ เอาหัวไหนใส่ จะให้มันสั้น จะให้มันยาว คือได้หมดเลย ผนังกำแพงพื้นเราทำได้หมด เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ เดี๋ยวพิมจะเอาเครื่องถอดออกมาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะพิมก็คือพิมดึงเครื่องนะคะ ออกจากแท่นเขาตรงนี้นะคะ เวลาที่เราใช้งานนะคะ เราก็ถือไปแต่เครื่องตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่านี่คือด้ามจับเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือถังเก็บฝุ่น แล้วนี่ค่ะเขามีกรองให้ กรองตรงนี้ค่ะสามชั้น ก็เรียกว่ากรองแบบฝุ่นละเอียดมากๆเลย แล้วก็มันไม่ฟุ้งกระจายในอากาศนะคะ แล้วก็ถังใส ตรงนี้ชอบมาก ความรู้สึกของคนที่แบบดูดอะก็จะแบบสะใจอะแบบเราเห็นฝุ่นนะคะว่าเราแบบทำความสะอาดบ้านไปได้แบบดีมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวด้ามนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะยืดหดได้นะ นี่นะคะ นี่ มันยืดหดได้ก็คือใครที่ตัวสูงตัวเล็กอะไรเงี้ยสามารถที่จะยืดหดได้ให้แบบว่าตรงตามสรีระของคนนั้นๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะดูดผนังดูดกำแพงอย่างเงี้ยก็คือยืดหดได้ค่อนข้างจะสะดวกนะคะ เขาจะมีตรงเนี้ยค่ะเนี่ยจะมีปุ่มตรงเนี้ยแล้วเราก็เลื่อนได้เลย แล้วมันก็จะล็อก นี่นะคะ เนี่ยก็คือสะดวกนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวดูดนะคะ เดี๋ยวหัวดูดเนี่ยมันมีเยอะมาก เรียกว่าคุ้มมาก จุกๆเลย เดี๋ยวเอาให้ดูทีละหัวเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากจะซื้อใช้อะก็อยากจะเห็นก่อน อยากจะแบบเห็นของจริงก่อนใช่ปะว่าแบบหัวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์เอาหัวให้ดูที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ นี่ นี่คือแบตนะคะ นี่ตรงมือพิมพ์นะ คือแบตนะคะ นี่แบต เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็คือพอถอดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือแบต แบตตรงนี้นะคะ ถ้าเราใส่ไว้ในเครื่องอะเวลาเราเอาเครื่องมาเก็บที่แท่นอะมันก็จะชาร์จอัตโนมัติ แต่ว่าเราสามารถที่จะถอดแบตนะคะ แล้วก็เอามาชาร์จที่แท่นเก็บหัวได้ด้วยนะคะ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแท่นเก็บหัวตรงนี้นะคะ เนี่ยอันนี้ชอบมากเลยนะเอาจริงๆมันค่อนข้างจะแบบเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ค่ะเขาสามารถที่จะชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ นี่มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เสียบเข้าไปเลย นี่ ตั้งข้างหน้าก็ได้ ตั้งข้างหลังก็ได้นะคะ คือแล้วแต่เรานะ ก็คือเสียบไปให้มันเข้าล็อกมันนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีปลั๊กนะคะ ปลั๊กตรงนี้ก็เอาไปเสียบไว้ ก็จะทำให้แท่นเก็บเนี่ยมันไม่ใช่แค่เก็บเฉยๆ มันสามารถที่จะชาร์จแบตได้ด้วย แต่ถ้าเราไม่เสียบปลั๊ก มันก็คือแท่นเก็บมันเก็บสะดวกใต้โต๊ะใต้ตู้หรือไว้ในตู้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสะดวกเลย บางคนก็จะมีตู้เก็บของเก็บเครื่องดูดฝุ่นเก็บไม้กวาดเก็บไม้ถูอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นก็ได้นะคะ มันก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าแต่ละหัวมันดูดยังไง และไอ้ตัวที่เขาบอกว่าเป็นจุดขายของเขาที่บอกว่าสามารถที่จะดูดฝุ่นลงไปในถังเก็บได้ถังเก็บจุใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคะพิมขอพามาดูที่หัวดูดก่อนนะ หัวดูดแรกเลยนะคะ นี่ถอดถอดก่อนเนาะนี่นะคะ หัวดูดแรกนะคะ เรียกว่าหัวดูดที่ใช้บ่อยๆ ใช้ทุกวันนะคะ ก็คือหัวดูดแบบนี้นะคะนี่ นี่นะคะ นี่คือหัวดูดนะคะเขาค่อนข้างจะแบบนี้นะ ดูดเก็บเก็บฝุ่นละเอียดเส้นผมขนสัตว์เก็บฝุ่นละเอียดเนี่ยดีมากๆเลยถ้าเครื่องดูดฝุ่นที่แบบว่าเป็นขนๆแบบนี้พิมจะชอบเป็นพิเศษเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาจะมีตัวแปรงนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเท่าไหร่เนาะอันนี้จะเป็นตัวแปรงแบบว่าละเอียดละเอียดอะเหมือนเหมือนตรงนี้เลยอะเนี่ยมีแปรงรอบเลยนะคะเนี่ยมีแปรงรอบเลยเห็นไหมมันจะเป็นรอบเลยอะแล้วก็รุ่นนี้มีไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ส่วนใหญ่เราจะดูดฝุ่นตอนกลางวันใช่ปะถ้าใครไม่เคยลองอะลองดูดฝุ่นตอนกลางคืนหรือว่าปิดไฟดูดฝุ่น เราจะเห็นแบบฝุ่นแบบเยอะกว่าตอนกลางวันแบบกลางวันเนี่ยสว่างสว่างแบบเนี้ยเรามองเนี่ยเหมือนมันสะอาดแล้วใช่ปะแต่ถ้าเราแบบปิดไฟแล้วเราดูดฝุ่นแล้วเรา ใช้เครื่องดูดฝุ่นที่มันมีไฟ แอล อี ดี แบบเนี้ยส่องที่พื้นนะเราจะเห็นแบบโหเป็นฝุ่นละเอียดเล็กๆเยอะมากแล้วเราก็ดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันสะอาดทุกซอกทุกมุมนะคะเพราะว่าเราจะเห็นฝุ่นจากไฟตรงนี้นะคะใครไม่เคยลองไปลองนะปิดไฟดูดฝุ่นนะคะหรือว่าดูดตอนกลางคืนนะคะอ่ะ มาดูที่หัวต่อนะเจ้าแปรงตรงนี้นะคะหลายคนกังวลว่าแบบถ้าแบบดูดเส้นผมพันไหมอะไรไหมนะคะส่วนใหญ่มันไม่พันนะคะเพราะว่ามันก็จะเข้าไปแล้วตรงช่องตรงนี้เขาค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็ท่อดูดเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมนะคะช่องตรงเนี้ยค่อนข้างจะกว้างมันก็จะตะกุยและดูดเข้าไปตรงช่องเนี้ยผมจะไม่ค่อยพันนะคะแต่ถ้าเส้นผมพันหรือว่ามีอะไรที่แบบเราเก็บไม่ดีอย่างเงี้ยเนาะก่อนจะดูดฝุ่นไม่ไม่ค่อยได้เก็บบ้านมีอะไรเข้าไปยัดไปตันอันนี้สามารถถอดออกได้นะคะก็มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะคะเราก็เลื่อนสลักนะคะเลื่อนแล้วก็เปิดออกมานะคะแล้วก็มันจะมีตัวเกี่ยวตรงนี้ดึงออกมานี่นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะไปทำความสะอาดเองก็ได้นะคะหัวนี้ไปแล้วนะคะนี่คือหัวที่ใช้บ่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูหัวอื่นกันว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ นี่นะคะขอเอาแท่นขึ้นมาให้ดูนิดนึงนะคะเขาก็จะเก็บหัวดูดไว้นะคะคือค่อนข้างจะแบบเรียบร้อยเลยนะเป็นระเบียบนะนี่ชอบมากหรือว่าถ้าใครที่แบบว่ายกไปดูดเวลาเรา Big Cleaning Day ของบ้านเราเนี้ยเราจะดูดฟูซอกโซฟาขอบเตียงซอกเตียงมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบต้องเปลี่ยนหัวดูดบ่อยๆใช่ไหมบางทีทำไงอ่ะเวลาเอาไปอ่ะขึ้นชั้นสองอะไรเงี้ยหอบไปใส่ตะกร้าไปไม่ต้องค่ะอันนี้นะคะเขามีที่ถือแล้วก็ถือไปด้วยกับเครื่องนะคะแล้วก็ถือไปทำความสะอาดห้องไหนก็ไปวางเปลี่ยนหัวสะดวกนะอันเนี้ยอันนี้คือชอบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวต่างๆกันค่ะนี่มันจะเป็นงี้นะ นี่นะคะ ก็คือเก็บได้ทุกหัว หัวแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือนี่เขาจะมีตัวล็อกนะ เราก็เก็บขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่หัวแรกที่จะมาดูก็คือหัวนี้นะคะ หัวนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่าก็มีหลายรุ่นนะคะที่มีหัวแบบนี้นะคะ หัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาดูดก็คือแบบสามารถที่จะแบบเนี่ยดูดอย่างเงี้ย แล้วมันจะเด้งอ่ะ เออ เนี่ยมันจะเด้ง แล้วก็ตรงแปรงตรงเนี้ย ข้างในเขาจะมีแปรงคอยตะกุย ใครที่เลี้ยงสัตว์อ่ะ แล้วขนแมวขนสุนัข ขนลูกๆเราเนี่ย มันก็จะแบบว่าอยู่บนตามโซฟาผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สามารถที่จะตะกุยแล้วก็เก็บได้ขนสัตว์เส้นผมหรือว่าดูดพรมอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ว่ากลัวมันแบบขนจะไปพันไหมด้านในเป็นกระจุกไหมอะไรเงี้ยนะคะ เขาสามารถที่จะแบบว่าแกะตรงนี้ได้ด้วยนะ เอาเหรียญมาไขนะคะ แล้วก็แกะเอาอันเนี้ยไปทำความสะอาดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้นะ แล้วก็หัวต่อมานะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนี่นะคะ หัวนี้เป็นหัวที่อ่าคลาสสิกนิดนึง เป็นหัวดูดตามซอกนะคะ เขาสามารถที่จะเลื่อนได้ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ เป็นซอกเล็กๆนะคะ หรือว่าถ้าเลื่อนขึ้นไปก็จะเป็นแปรง จริงๆพิมพ์ชอบเอาไปดูดหยากไย่แมงมุมนะ ไอ้หัวเนี้ย ตามเขาเรียกอะไร มุมเพดานอะที่เวลามีหยากไย่แมงมุมอะพิมพ์ชอบเอาเนี้ย แล้วก็ต่อท่อยาวๆ แล้วก็ดูดนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวก เพราะว่าพอมันเป็นแปรงอะมันก็จะไม่ไปขูดฝ้าขูดแบบสีผนังเราอะเพราะมันเป็นแปรง มันก็จะสะดวกนะคะ นี่ อันนี้ก็อีกหัวหนึ่ง แต่ถ้าซอกเล็กกว่านี้ทำไง ซอกเล็กกว่านี้ก็จะมีอีกหัวหนึ่งค่ะ นี่ นี่ก็หัวคลาสสิก หัวแคบ แล้วก็ยาว อันนี้เข้าซอกได้เลยนะ ชอบตรงที่มันยาวนี่แหละ นี่ เพราะว่าบางทีอะซอกแบบว่าแบบแคบๆอะเราไม่สามารถที่จะแบบว่าเข้าได้อะแล้วบางทีซอกโซฟา อย่างโซฟาบ้านพิมอะมันจะเป็นแบบโซฟาเบดเนาะ มันก็จะพับทบไปทบมากางออกมาได้อะไรเงี้ย แล้วไอ้ตรงที่รอยพับอะมันจะค่อนข้างจะลึกนะคะ เนี่ยก็เอาเนี้ยดูดได้ง่ายมากๆเลย ยังไม่จบนะ นี่คือหัวที่หลายๆคนนะคะ อยากอยากเห็นมากนะคะ ก็คือหัวนี้ค่ะ นี่ หัวนี้หลายๆคนอยากเห็นนะคะ นี่ หัวนี้คือหัวดูดด้วยถูด้วยนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่ถูแบบลากไปลากมาเฉยๆนะ ผ้าถูเขาหมุนด้วยนะคะ
Oh my God!
ตรงนี้นี่มีช่องใส่น้ำนะคะ นี่เราสามารถที่จะใส่น้ำเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะปล่อยลงผ้านี่ แล้วเป็นผ้าแบบดักฝุ่นดีอะแล้วแบบเป็นขนที่ไม่ใช่แบบขนสั้นนะ เป็นขนยาวลึกระดับหนึ่งเลยนะ ขนแบบหนาแล้วก็แบบขนมันจะยาวนิดนึงอะเนี่ยพิมพ์ชอบตรงนี้นะ หนาแล้วเราลอกออกมาได้ เอาไปทำความสะอาดได้นะคะ นี่นะ แปะได้ นี่ นี่แปะได้ แล้วก็เราก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ แล้วมันไม่ได้แค่ถูอย่างเดียวนะ มันดูดด้วยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ช่องนี้เป็นช่องดูดนะคะ มันจะดูดอย่างนี้ ดูดฟืบเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้มีไฟ นี่นะคะ ไปลองถูบ้านดูดถูบ้านกลางคืนนะ มันเลิศมากนะ แล้วก็ เราก็จะอย่างนี้ใช่ปะฟืดแล้วมันก็จะเข้าไป แล้วตรงนี้ก็ถูตามนี่แหละข้อดีของมันนะคะ และตรงช่องใส่น้ำของเราเนาะ นอกจากเราใส่น้ำแล้วนะ เราใส่น้ำยาถูพื้นผสมน้ำไปนะคะ หอมเลยนะ เลิศมากนะคะอ่า นี่คือหัวทั้งหมดนะคะที่เราได้ แล้วอีกจุดหนึ่งนะที่หลายคนอยากเห็นนะคะ ก็คือถังเก็บฝุ่นค่ะ อึ๊บนี่นะคะ ตรงนี้นะคะคือถังเก็บฝุ่น พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะเครื่องมาใส่ตรงนี้ แล้วเขาจะดูดฝุ่นที่เราดูดถูมาเนี่ยเข้าไปในเครื่องเอง โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสฝุ่นเลย หลายคนเนี่ยไม่อยากดูดฝุ่น หรือบางคนชอบดูดฝุ่นไง แต่ไม่ชอบทิ้ง ก็จะคาไว้ที่เครื่องใช่ปะ แล้วพอคนต่อไปมาใช้อ่ะ ก็จะดูดได้ไม่ดีแล้ว เพราะว่าฝุ่นมันตันที่กรอง อ่า ก็จะแบบมีความเกี่ยงกันเล็กน้อยว่าใครจะเป็นคนทิ้งฝุ่นใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยใครจะใช้ก็ตามหยิบออกไปใช้ปุ๊บเอากลับมาเสียบแท่น เครื่องจัดการให้เก็บฝุ่นอัตโนมัติเรียบร้อยเลย แล้วเขาบอกว่าถังเก็บฝุ่นนะคะ กว้างมาก เดี๋ยวถอดให้ดูนะคะนี่ ตรงนี้ถอดง่ายนะ มันเป็นแม่เหล็กนะคะ แล้วก็นี่ถังเก็บฝุ่นอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้คือถังเก็บฝุ่นนะคะ อันนี้ประมาณแบบสองเดือนนะได้เลยนะคะ ดูดดูดทุกวันสองเดือนได้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างจุนะคะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตร ลิตรครึ่งนะคะ เนี่ย แล้วพอเสร็จแล้วเราก็มาใส่ อ๋อ ตรงนี้นะ มีนี่ด้วยนะ เป็นลิ้นปิดนะคะ พอฝุ่นเข้าไปมันก็จะปิด เนี่ย เนี่ย เราก็ไม่ต้องกลัวมันฟุ้งหรือว่าอะไร แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ได้เลยนะคะ จริงๆอ่ะ สองเดือน สามเดือนอ่ะได้เลยนะ แต่ถ้าแบบอย่างพิมพ์เงี้ย ผมยาวเงี้ย ผู้หญิงอ่ะอาจจะผมเยอะนิดนึง มันอาจจะเต็มเร็วนะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นฝุ่นความสกปรกทั่วไปอะค่ะ สามเดือนพิมพ์ว่าไหว แต่ถ้าแบบผมยาวๆ ผมร่วงเยอะๆ ยิ่งตอนนี้นะคะ เพิ่งคลอดไง แบบคุณแม่หลังคลอดผมร่วงอะมันก็จะแบบเต็มเร็วนิดนึง อ่า นี่นะคะ ก็แบบนี้ แล้วเราก็ปิดได้เลย รู้สึกคุ้มแล้วใช่ไหมคะ เขายังมีอะไหล่มาให้ด้วย เดี๋ยวเอาอะไหล่ให้ดู นี่นะคะ เป็นถ้วยตวง จริงๆอ่ะ เขาไม่ให้ก็ได้นะ แต่เขาใส่ใจนะ พิมมองว่าเขาใส่ใจ เพราะว่ามันทำให้เราเติมน้ำง่าย ก็ใส่น้ำยาถูพื้นหรือว่าอะไรเงี้ย ก็เนี่ย ก็ใส่ไปเงี้ย มันก็ง่ายนะคะ มันก็ง่ายขึ้นอ่ะ เออ แล้วก็เขามีกรองมาให้ด้วยนะคะ อะไหล่หนึ่งชิ้น ผ้าถูพื้นมีให้อีกหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้มากับเครื่อง แล้วก็ให้อันนี้มาด้วยนะคะ เป็นอะไหล่ เออ แล้วก็ยังไม่หมดนะ มีนี้มาให้ด้วย เป็นถุงเก็บฝุ่นนะคะ ที่พิมถอดให้ดูเมื่อกี้นะ ที่มันอยู่ในถังนะคะ นี่ มีมาให้อีกสองนะคะ ในนี้มีอีกหนึ่งนะคะ นี่ก็มีมาให้นะคะ นี่ได้เยอะมากเลยนะ นี่ได้ทั้งหมดนี่นะคะ เราเห็นทั้งหมดที่เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะคะ ไม่ยากด้วย มาดูกันค่ะ วิธีใช้เครื่องนะคะ ง่ายมากๆเลยนะ ก็คือเขาจะมีปุ่มนะคะ ตรงนี้คือปุ่มเปิดปิด ตรงนี้คือบวกลบใช่ไหมที่เห็นนะคะ ก็วิธีใช้กดปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็กดค้างไว้สักครู่ นะตรงนี้นะคะจะเห็นหน้าจอแสดงผลจะเป็น Eco นะคะ Eco คือเบาสุดนะ พอเรามากดบวกลบนะคะ จะกลายเป็น auto ก็คือกลาง แต่ว่าเขาจะคิดให้ด้วยนะ เขาก็จะคิดให้ตรงไหนสกปรกมากสกปรกน้อยเนาะ มันจะเพิ่มความแรงเอง แล้วก็กดอีกทีนึง จะเป็น power นะคะ จะเป็นสีแดง ตรงนี้ก็คือดูดแรงสุดนะคะ ถ้ากดอีกครั้ง เขาก็จะกลับมาที่ eco เป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ก็แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ใช้ง่ายมาก อยากดูดแรงก็กดเพิ่มไป อยากดูดเบาก็กดลดลงนะคะ ก็กดไปเลยวนไป มันก็จะเป็นเบากลางแรง เบากลางแรงอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือง่ายมากๆ แล้วถ้าเราเลิกใช้แล้วก็ปิดนะคะ แค่นี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็เอาเครื่องนะไปดูดฝุ่นมานะคะ ดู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 ผลงานนะหือเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็เอามาใส่แท่นชาร์จนะคะ นี่พอใส่แล้วนะ มาดูที่หน้าจอค่ะ นี่นะคะเขาก็จะชาร์จอัตโนมัติเลยนะคะ นี่นี่ก็พิมพ์ดูดจนเกือบหมดเลยนะคะ นี่พอใส่แท่นชาร์จแล้วเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ ก็นี่เราจะเห็นไฟแสดงสถานะของแบตนะคะ เขาก็จะกระพริบกระพริบกระพริบนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกระพริบไปเรื่อยๆจนเต็มนะอันนี้ก็เหมือนกันฝุ่นตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องเอาไปเททิ้งนะ เราเอามาเสียบไว้แบบนี้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะสงสัยว่าเครื่องเขาจะเอาฝุ่นจากถังเก็บฝุ่นที่เราเห็นใสๆตรงนี้ ดูดลงไปที่แท่นได้ยังไงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เขามีปุ่มให้เราหนึ่งปุ่มตรงนี้นะคะ เราก็กดที่ปุ่มได้เลย แล้วเขาก็จะดูดลงไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Autobot Air Jet นะคะที่พิมพ์เอามารีวิวให้ดูกันนะคะ หลายคนเรียกร้องอยากดูมากนะคะ วันนี้นะคะมาให้ดูแล้วนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่แบบว่ากำลังลังเลว่าจะซื้อดีไหมหรือว่าใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เอาไปไว้ใช้ที่บ้านนะคะ แบบที่มีไม้ถูด้วยนะ อันนี้นะคะ ที่เด่นๆที่แบบพิมพ์ชอบนะคะ อยากจะย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเขาสามารถที่จะแบบว่าจัดการทิ้งฝุ่นให้เราได้เลยนะคะ มันเป็นเรื่องยุ่งยากของการทำความสะอาดบ้านนะคะ พอดูดฝุ่นแล้วต้องเอาไปทิ้ง เคยเห็นเครื่องดูดฝุ่น รุ่นเก่าๆไหมที่แบบกล่องดูดฝุ่นมีที่ปัดด้วย พอปัดแล้วฝุ่นฟุ้งกระจายมากๆเลย อันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ เก็บฝุ่นให้เราแถมฝุ่นไม่ฟุ้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบแม่บ้านต้องชอบมากๆเพราะพิมชอบมากเลยก็คือเขามีแท่นเก็บหัวดูดให้เรานะคะ ปกติอะเครื่องดูดฝุ่นที่มีหัวให้เยอะๆเขาไม่ค่อยมีที่เก็บให้เราหรอก บางครั้งต้องไปซื้อแท่นเก็บมาเองแบบว่าที่เขามีขายกันตามแอปช้อปปิ้งใช่ปะที่เขามีแบบแท่นวางเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็มีที่เสียบหัวหัวดูดให้อะอันนั้นเราต้องมาซื้อแยกนะ แต่อันเนี้ยมีมาให้พร้อมแล้วก็มีที่หิ้วด้วย นอกจากมีที่หิ้วด้วยแล้วคือการเก็บค่อนข้างลงตัวนะคะ เพราะว่าเนี่ยนี่เอาให้ดูอีกที เนี่ยอันนี้คือชอบมากเลยนะ ชอบกว่าเครื่องอีกอะคือที่เก็บนะคะเนี่ยคือดีมากเพราะว่ามันล็อกด้วยนะเนี่ยเขาไม่ใช่แบบเก็บแบบเสียบๆแบบเสียบเฉยๆอะคือล็อกเนี่ยล็อกเนี่ยแบบนี้คือมันดีมากเลยนะคะ ค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็ถือไปได้ด้วยเนี่ย อันนี้คือชอบเป็นพิเศษเลย แล้วที่แบบว่าหลายคนอยากดูก็เพราะว่ามันมีหัวดูดดูดถูให้ด้วยนะคะ นี่นะ นี่หลายคนชอบเพราะว่ามีหัวดูดถูให้ด้วย พอดูดเสร็จก็ถูพร้อมเลยนะคะ ด้วยเครื่องเดียวจบนะคะ รับจบที่เครื่องนี้นะคะ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และถ้าใครนะคะที่แบบว่ามีใช้แล้วอยากจะมาเมาส์มอยกันก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้หรือว่าเข้าไปที่เพจของพิมพ์ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะชอบดูรีวิวฝากติดตามเพจของพิมพ์ด้วยนะคะพิมพ์จะมีรีวิวของนอกจาก YouTube ช่องนี้นะจะเป็นรีวิวแบบคลิปใช่ไหมคะรีวิวละเอียดละเอียดแบบภาพนิ่งนะคะซูมเข้าซูมออกได้เลยนะคะ ไปดูได้ที่เพจของพิมพ์นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มองหาของใช้ในบ้านแล้วก็ต้องการดูรีวิวก่อนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่อยากให้รีวิวอะไรนะบอกกันได้นะคะคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ยังไงฝากติดตามช่องนี้แล้วก็เพจกับพิมพ์ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Little Girl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย